สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็มีเรื่องเล่าครับผม เรื่องเล่าตอนผมเข้าเวรย้อนไปเมื่อประมาณจัก2 ปีที่แล้วครับ มื้อนั้นผมก็เข้าเวรเนาะเป็นเวรอยู่กองร้อย เข้าเวรอยู่กองร้อย แล้วก็สิมีทหารนะครับทหารพลทหาร เข้าเวรเข้ายาม ผลัด1ผลัด2ผลัด3ผลัด4จั่งซี้นะให้เขามาเข้าแต่ว่าทหารตอนนั้นอยู่กองร้อยมันเหลืออยู่ประมาณ 2-3 คนนี่ล่ะ ก็เลยให้มันเข้าเวรผลัดหนึ่งประมาณช่วง6 ทุ่มตี 1นี่ล่ะช่วง6 ทุ่ม แล้วทีนี้ ผมก็ เข้าไปในห้องพักผ่อนห้องจ่าเวรนั่นล่ะ ประมาณ5 ทุ่มกว่า ตอนแรกอะพลทหารมันเว้าให้ผมฟังก่อนว่า โอ้จ่าครับ ไอ้ จ่าได้ยินเสียงอันนี้บ่ครับ ยินเสียงหยัง ผมก็เลยว่าจั่งซี้ ไอ้เสียงคือจั่งคนย่างนี่ล่ะครับ มันว่าเนาะ เสียงคนย่างอิหยัง ตอนใดเดี๋ยวนี้อุ้ยผมเข้าเวร ช่วงตี 1ตี 2ครับผมได้ยิน คนย่างครับย่างจับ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  แม่นบ่ซั้นดอก เสียงแบบใดคือจั่งแบบคนใส่คอมแบทย่างนี่ล่ะครับว่าซั้น เอ้าจั่งใดว่าจั่งซั้น บ่แม่นหมาบ่อู้บ่ครับ ผมก็สีเสียวๆเลยครับว่าติว่า ตอนนั้นเนาะมันก็ย้ายมาใหม่แบบ พลทหารล่ะมันเข้ามาใหม่แล้วมันก็ได้อันนั้น ก็เข้าเวรบัดนี้มันก็เลยแบบได้ยินเสียงกึบกับกึบกับจั่งซี้นะบัดนี้ ผมก็บ่ได้คิดดอกผมก็ย้านมันพลทหารมันย้านบัดนี้ผมก็เลยบอกว่าบ่มีหยังดอกไปไปไป หาเข้าวงเข้าเวร บัดทีนี้ มาอีกมื้อหนึ่งล่ะผมก็เลยเข้าไปนอนนั่นล่ะเข้าเวรคือกัน เข้าไปนอนในห้องจ่าเวร ไปนอนได้ประมาณ5 ทุ่มกว่าๆผมก็ได้ยินคือกัน <laughs> ผมได้ยินเสียง คือจั่งคนย่างอีหลีล่ะครับแต่ว่าผมบ่กล้าออกมาผมก็ย้านเนาะ อยู่มันสิเป็น ร่มม่วงครับเพิ่นปลูกต้นบักม่วงเรีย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 งรายกันไปอยู่ทางหน้ากองร้อยเนาะ แล้วอยู่เทิงหัว บ่อนนอนของผมนี่ก็สิเป็นต้นบักม่วงอยู่เทิงๆอะอยู่ข้างๆใกล้กันว่าซั่นเถาะบัดทีนี้ มันก็ได้ยินเสียงแต่ว่ามันบ่ได้ยินโดนดอกประมาณนาทีหนึ่งนี่ล่ะครับมันก็หายผมก็บ่ทันได้หลับผมก็เล่นโทรศัพท์อยู่ มันก็เล่นโทรศัพท์ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บอยู่แต่มันก็ได้ยินเสียงแก๊บ แก๊บแก๊บแบบคนคือจั่งคนเหยียบใบไม้นี่แหมครับ นั่นล่ะคิดภาพไปประมาณนั้นล่ะเหยียบใบไม้ ผมก็ บ่ออกมา <laughs> ผมได้ยินแบบชัดเลยเอ้าอิหยังวะเสียงหยังวะซั้นดอก ผมก็บ่รู้คือกัน ก็ยังงงเท่าคุมื้อนี้ล่ะครับแต่ว่าเสียงหยังแต่ว่าพลทหารก็ได้ยินครับ เป็นเรื่องที่แปลกมากมายซะเหลือเกินครับ ผมก็งงเท่ามาเท่าซุมื้อนี้ล่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็เข้าเวรเนาะ มันก็มีหลายเรื่องราวกับอีกเรื่องหนึ่งครับ ผมก็พาทหารครับ แถวเนาะ แถวสวดมนต์ไหว้พระล่ะ แถวทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มประมาณนี้ แต่ทีนี้กำลังอบรมทหารอยู่ อบรมพลทหาร แถวบัดนี้พลทหารมันเห็นอั่นแสงไฟว่าซั่น จักมันแสงหยังสีแดงๆว่าซั่น แต่ผมบ่เห็นเดะครับ ผมก็คาเว้ากับทหารอยู่แถวอยู่หน้าแถวอยู่ ผมก็เว้าเว้าไป บัดนี้ มันก็ว่าหุ้ยจ่าแสงหยังครับว่าซั่น เอ้าแสงอิหยังอีกซั้นดอก นั่นๆๆๆมันไปแล้วบัดนี้มันก็ลอยองลอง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 ลงมาแหม ลอยองลององลองลองบัดนี้หม้องทางเทิงหม้อง ถัดไปอีกมันสิเขาสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หั้นนะเทิงเป็ดเทิงไก่เลยอยู่หั้นมันลอยลงไปอั่นลงคอกไก่แหม บัดนี้แล้วมันก็หายไปเลย บัดนี้คาแถวอยู่ไปไปไปหั้นน่ะสงสัยก็พากันย่างไปเบิ่ง ไต่ได้ไฟโคมไป ก็เลยย่างเข้าไปไต่เบิ่ง ก็บ่มีอิหยัง ฮ้วยมึงตั๋วกูบ่ซั้นดอกก็เลยว่า <laughs> โอ้ผมเห็นอีหลีครับผมก็เห็นคือกันผมก็เห็นคือกันสามคนน่ะมันเห็นแต่ผมบ่เห็น <laughs> เพราะว่าผมคาเว้ากับทหารอยู่เนาะเว้าอยู่หน้าแถวนะ บัดนี้ก็เลยอิหยังวะซั้นดอก ก็เลยพากันมา ผมก็เลยเว้าอันนี้ไป เอ้ยมันบ่แม่นอั่น เขาจุดโคมบ่ ช่วงนั้นมันก็สิใกล้ออกพรรษาเนาะจักสิแม่นบ่แม่นดอกวะเอ้าถ้าจุดโคมมันคือบ่เห็นหม้องลงจ้าซั้นดอกว่าซั้น โคมอิหยังมันคือสิลงมานี่ปึ๊บมันคือสิบ่เห็นเลยบ่เห็นรอยบ่เห็นหยังเลยว่าซั้น ต้องเห็นแสงไฟตั่วซั้นดอก ฮ้วยจักแหล้วซั้นดอกบ่รู้จักเนาะซั้นดอก เพราะว่าอยู่กองร้อยเก่าผมมันก็สิเป็นอั่น กองร้อยตั้งอยู่หม้องนี้เนาะ ตั้งอยู่ตีนเขาเลยถัดไปอีกก็สิเป็นภูเขาครับภูเขา ลงไปหม้องหนึ่งก็สิเป็นอั่นทะเลเลย ภูเขาอยู่หม้องนี้ กองร้อยอยู่หม้องนี้ถัดออกมานี่ก็เป็นทะเล นั่นล่ะครับเป็นทำเลดีเป็นป่าว่าซั่นเถาะไป หั้นก็เลยแบบ งงงมาตลอดครับ เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ครับที่แบบผมก็ยังพิสูจน์บ่ได้จักแม่นอิหยัง <laughs> ตั้งแต่ตอนนั้นก็ยังงงๆสับสนอยู่ครับจักแม่นหยัง ถ้าผู้ใดมักเรื่องราวแนวนี้ให้อยากให้ผมมาเว้าเกี่ยวกับอิหยังอีกก็ เม้นมาได้ครับพูดคุยทักทายกันเข้ามาครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม